สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ของตาเกิดพารวยทุกท่านนะครับวันนี้ตาเกิดพารวยก็ มา พาท่านผู้ชมมาแกะสูตร ปฏิทินจีนนะครับซึ่งเป็นปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หน้าปกเป็น ภาพของ สินแสจีนนะครับมั่งมีสีสุข กำไรเพิ่มพูนคูณทวีนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็ ถือว่า เข้านะครับเกือบทุกตัว นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ในสำหรับงวดที่แล้วซึ่งเป็น งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ถ้าเกิด อยู่ร้านคนเดียวนะครับก็เลยขายของไปด้วย เจาะคลิปหัวไปด้วยนะครับ มาดูนะครับในสำหรับงวด ใน งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ในตัวเลขนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับ ในปฏิทินนั้น ระบุ ระบุมาเป็นตัวอักษร แต่ อย่างนี้นะครับ ขีดหนึ่งลงมา แล้วก็สาม นะครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับ ขีดมาอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ดูนะครับ ดูเผินๆนะครับ มีแปด มีหนึ่ง แล้วก็มีสาม เลข ที่ออก นะครับ ออก แปดสามนะครับเลขล่าง นะครับซึ่งผมไม่ได้สังเกตไม่ได้ดูนะครับเปิดดูอยู่แต่ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพิ่งจะมาทำคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นะฮะ แปดหนึ่งสาม นะครับ มันก็ออกมาตรงๆเลยนะครับออกแปดหนึ่งสาม นะครับ ในส่วนของงวดวันที่สิบหกนะครับซึ่ง งวดวันที่สิบหกนั้นนะครับ เลขปฏิทินจีน ฉบับนี้นะครับ สำหรับปฏิทินจีนงวดนี้นะครับวันที่สิบหกงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งตัวเลขก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆเลขหนึ่ง ขีดลงมาอย่างนี้ แล้วก็ เติมมาอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ผมก็จะ ตี ให้ดูนะครับเป็นเลขตัวนี้จะเป็น เลขหนึ่ง ตัวนี้ ดูคล้ายๆ ไม่คล้ายแล้วครับชัดเจนเลยเป็นเลขห้า ตัวนี้ ข้างล่างครับต่อจากเลขห้า ก็จะเป็นสอง ในส่วนของ ต่อจากหางเลข ห้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น สามนะครับ ก็ เอฟ ซี ก็ดูนะครับมันมีเลขอยู่สี่ตัว นะครับในปฏิทินชุดนี้นะครับ มันจะมีเลขอยู่สี่ตัวคือเลขหนึ่ง เป็นเลขหนึ่ง เลขห้า เลขสามแล้วก็เลขสองนะครับซึ่ง ก็ พอสังเกตนะครับซึ่ง ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ว่าปฏิทิน ฉบับนี้จะออกเลขเป็นครั้งที่สองหรือเปล่านะครับเป็นปฏิทินจีน นะครับซึ่งพอที่จะสรุปให้กับ พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชม นะครับได้ติดตามนะครับในวันนี้ นะครับซึ่งจะสรุปตัวเลขให้กับพี่น้อง อ่า เป็น ชุดนะครับ ก็จะจับคู่ให้กับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่งห้า ห้าสาม ห้าสองนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสอง แล้วก็สามสองนะครับ เป็นชุดจับคู่นะครับในวันนี้นะครับซึ่ง บางตัวเหมือน กับตัวนี้นะครับก็เป็นวัน เสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็คงจะเป็นเลขดัง นะครับ ในส่วนที่เหลือก็ ลองเสี่ยงดูนะครับเพราะว่า ลอตเตอรี่เลขหวยมันไม่เข้าใครออกใครไม่รู้มันจะออกตัวไหนนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง อที่ กดไลค์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามช่องตาเกิดพารวยนะครับวันนี้ ตาเกิดพารวย งวดประจำวันที่ ตาเกิดต้องเลอะนะครับ ตาเกิดพารวยนะครับชื่อเจ้าของก็ถ้าไม่ใช่เขียน ไม่เลอะก็คงจะไม่ใช่จะตาเกิดนะครับนี่ตาเกิดพารวย งวดประจำวันที่ สิบหกนะครับวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ ตามที่ผมจับคู่ได้ ในเลขปฏิทินจีนนะครับชุดนี้ นะครับซึ่งก็ขอให้พี่น้องโชคดี มีเงินใช้นะครับปลอดภัยจากโรค นะครับ ปลอดภัยจากโรคนะครับผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับปฏิทินจีนชุดนี้นะครับ วันที่สิบหกนะครับ ซึ่งผมแกะมาก็คือแกะมาเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็จับ ชุดเลขชุดได้ชุดนี้ นะครับอยู่ในสี่เหลี่ยมนั้นเป็น เลข เด่นนะครับซึ่งเป็น อันเลขตรงกับวัน เสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เป็นเลขปฏิทินจีนนะครับ มั่งมีสีสุขกำไรเพิ่มพูนพูนทวีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับงวด คลิปหน้ารอติดตาม ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ